ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลลิเวอร์พูลปะทะเอเวอร์ตัน 20 กันยายน 68 ศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้พรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกเปิดบ้านดวลเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นัดที่ 247 วันเสาร์นี้ที่แอนฟิลด์หลังนัดล่าสุดหงส์แดงเฉือนชนะ 1-0 พรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลปะทะเอเวอร์ตันเวลา 18:30 น.ถ่ายทอดสดโมโนแม็กซ์สนามแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลอาร์เนอร์ สล็อตได้ข่าวดีเมื่อเคอร์ติสโจนกองกลางลูกหม้อฟิตแล้วเท่ากับว่าตอนนี้ฟูลทีม ส่วนอเล็กซานเดอร์ อิซัคกองหน้าตัวใหม่ค่าตัวสถิติลงประเดิมตัวจริงเกม UCL กลางสัปดาห์ไปแล้ว 58 นาที มีลุ้นแย่งตำแหน่งกับอูโก้ เอกิติเก้หรืออีกแนวทางที่ย้ำๆไว้คือโยกเอาดาวรุ่งเฟรนช์เล่นทางซ้ายแทนที่โคดี้กักโปปีกดัตซึ่งออกสตาร์ทตลอดทุกนัดซีซั่นนี้ อีกฟากแน่นอนว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งยิงไปแล้ว 8 ประตูในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้พรีเมียร์ลีกเป็นรองเพียงสตีเวนเจอราร์ด 9 ประตู เตรียมยืนปักหลัก ส่วนแดนกลางอาจเลือกอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์กลับมาแทนที่โดมินิกโซโบสไลหรือไรอันกราเฟนแบกด้านแอนดรูโรเบร์ตสันหวังเบียดรักษาตำแหน่งแบ็กซ้ายเหนือมิลอส เคอร์เคซ เอเวอร์ตันเดวิดมอยยังไร้ชื่อจรัสแบรนด์เวตที่บาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าแต่ใกล้คืนสนามแล้ว ส่วนวิตาลีมิโคเลนโกแบ็กซ้ายที่พลาดเกมเสมอแอสตันวิลล่าก็ยังต้องลุ้นความฟิตทำให้เจมส์การ์เนอร์มีโอกาสยืนแก้ขัดตำแหน่งแบ็กซ้ายต่อ โดยมีเจมส์ทาคอฟสกี้ ไมเคิลคีนและเจคโอไบรอันคุมแนวรับร่วมกันป้องกันประตู จอร์แดนพิกฟอร์ดเกมรุกจะใช้แจ็คกรีลิชสตาร์ตัวยืมจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเดือนสิงหาคม และอีลิมาน NDI ยืนขนาบข้างเคียแนนดิวบรีฮอลคอยสนับสนุนหน้าเป้าที่ยังชั่งใจว่าจะส่งเบโต้ลงต่อเนื่อง หรือเปิดโอกาสให้เทียโนแบรี่ได้ลุ้นเบิกสกอร์แรกในเสื้อทอฟฟี่สีน้ำเงิน นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามลิเวอร์พูล 4-2-3-1 อลิสัน เบเกอร์ เจเรมี่ ฟริมปง อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานไดแอนดูโรบสัน ไรอัน กราเฟนแบก อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ฟอร์เดียนเวียส โกดี้ กักโป อูโก้ เอกิติเก เอเวอร์ตัน 4-2-3-1 จอร์แดน พิกฟอร์ด เจค โอไบรอัน เจมส์ ทาคอฟสกี้ ไมเคิล คีน เจมส์ การ์เนอร์ อิดิซ่า กานาเก ทิม อีโรกบูนัม อีลิมาน NDI เคียแนน ดิวบลีฮอล แจ็ค กรีลิช เบโต ความน่าจะเป็นของเกม เอเวอร์ตันเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นในซีซั่นนี้อาจสร้างความลำบากให้ลิเวอร์พูลได้ คล้ายกับที่เบอร์ลี่เคยทำไว้ แต่ยังคาดว่าขุนพลสล็อตแมชชีนจะเดินหน้าเก็บชัยชนะต่อไป เผลอๆอาจเป็นเกมแรกที่ไม่ต้องลุ้นระทึกนาทีบาป ผลการแข่งขันที่คาดลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตัน 2-0 สรุปงานแถลงข่าวของอาร์เนอร์ สล็อตวิเคราะห์เอเวอร์ตันการเตรียมพร้อมสำหรับศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้และอื่นๆหัวหน้าโค้ชของลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ศูนย์ฝึก AXA Training Center เมื่อวันศุกร์ก่อนที่ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันที่แอนฟิลด์ในวันเสาร์นี้เวลา 12:30 น. BST สล็อตถูกถามเกี่ยวกับประเด็นต่างๆมากมายนี่คือบางช่วงคำตอบของเขาเกี่ยวกับศึกแห่งศักดิ์ศรีกับเอเวอร์ตันและเปรียบเทียบทีมของเดวิด มอยส์ในฤดูกาลนี้กับฤดูกาลที่แล้วตอนที่เราเจอกับพวกเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาก็อยู่ในฟอร์มที่ดีมากและมันก็ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาสั้นๆเพราะพวกเขารักษาฟอร์มนั้นไว้ได้ต่อเนื่องมาจนถึงฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำผมคิดว่าพวกเขาเสริมทัพได้ดีและหนึ่งในนักเตะที่พวกเขายืมตัวมาก็คือคนที่เคยมีค่าตัวถึง100ล้านปอนด์ในอดีตมีคนเคยจ่ายเงินจำนวนนั้นเพื่อเขาและตอนนี้เขาก็ทำผลงานได้ดีมากกับทีมแจ็ค กรีลิชถือว่าเป็นทีมที่ดีเลย แน่นอนว่าความเป็นคู่แข่งกันยังคงอยู่แต่สิ่งที่ผมอยากเน้นในช่วงเวลานี้ก็คือสิ่งที่พวกเขาทำเมื่อดิโอโก้ โชต้าเสียชีวิตพวกเขามาที่แอนฟิลด์ร่วมไว้อาลัยและแสดงความเคารพอย่างมากทั้งจากผู้อำนวยการกีฬาถึงผู้อำนวยการกีฬาและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เห็นว่าแม้จะมีความเป็นศัตรูในเกมแต่ก็ยังมีความเคารพซึ่งกันและกันอยู่เสมอ ผมตั้งตารอเกมในวันพรุ่งนี้เพราะเกมที่แอนฟิลด์นั้นพิเศษเสมอแต่เกมดาร์บี้นี้ยิ่งพิเศษขึ้นไปอีก เกี่ยวกับการเตรียมตัวให้นักเตะใหม่ที่ยังไม่เคยลงเล่นในเกมดาร์บี้มาก่อนผมรู้สึกว่าการไปเยือนเอเวอร์ตันเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างจากเกมเยือนอื่นๆที่เคยเจอมาแต่มันก็คล้ายกับเกมเยือนนิวคาสเซิลเมื่อฤดูกาลที่แล้วสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเล่นในเกมลักษณะนี้และสำหรับนักเตะใหม่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาต้องลงเล่นในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเป็นคู่แข่งความเข้มข้นในเกมและมีจังหวะปะทะกันเยอะมาก แต่ผมคิดว่าใช่เราควรโฟกัสที่ความเป็นคู่แข่งก็จริงแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือต้องโฟกัสในสิ่งที่เราต้องทำเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้นั่นคือการเล่นอย่างเข้มข้นการชนะการปะทะแต่แน่นอนว่าเราต้องเล่นกับบอลให้ดีและเล่นในจังหวะไม่มีบอลให้ดีด้วยต้องมีความเข้มข้นเช่นกันเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากอีกครั้งเพราะพวกเขามีนักเตะเก่งๆหลายคนผมไม่รู้แน่ชัดว่าพวกเขาจะเล่นยังไงจะเหมือนฤดูกาลที่แล้วที่ใช้บอลยาวเยอะหรือเปล่าเพราะฤดูกาลนี้ผมเห็นพวกเขาเล่นจากแดนหลังได้ดีหลายครั้งอาจจะเป็นเพราะพวกเขาได้ตัวผู้เล่นฝีเท้าดีเข้ามาที่สามารถเล่นได้ทั้งสองสไตล์เราจึงต้องเตรียมความพร้อมให้นักเตะเราเผชิญกับสิ่งนั้น และแน่นอนว่าอาจจะมีเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ โม ซาลาห์และนักเตะประสบการณ์สูงอื่นๆช่วยบอกนักเตะใหม่ว่าอะไรที่พวกเขาจะต้องเจอแต่เราก็ไม่ได้พูดถึงนักเตะโนเนมหรือดาวรุ่งที่ยังไม่เคยเจออะไรเลยนักเตะพวกนี้ไม่ใช่คนที่เพิ่งเคยเล่นในสนามที่เต็มความจุเป็นครั้งแรกหรือเจอเกมใหญ่เป็นครั้งแรกถ้าพูดถึงฟลอเรียน เวียสเขาก็เคยผ่านเกมระดับสูงมามากมายในอาชีพของเขาและผมสามารถพูดแบบเดียวกับนักเตะใหม่คนอื่นๆได้เช่นกัน ใช่เกมนี้มันพิเศษแต่ก็ไม่ได้แตกต่างจากเกมใหญ่ที่พวกเขาเคยเจอมาเท่าไหร่เกี่ยวกับฟอร์มของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในฤดูกาลนี้และผลงานในเกมกับแอตเลติโกมาดริด สำหรับผมแล้วเมื่อคุณเป็นนักเตะระดับท็อปแม้คุณจะไม่ได้เล่นดีคุณก็ยังสามารถมีส่วนร่วมกับทีมได้นักเตะมากมายสามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เมื่อพวกเขาเล่นดีแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะช่วยทีมได้เมื่อพวกเขาเล่นไม่ดีและที่ผมหมายถึงก็คือการทำประตูหรือแอสซิสต์ในวันที่ฟอร์มไม่เข้าที่นักเตะอาจยังทำงานหนักให้ทีมได้เสมอแต่สิ่งที่ทำให้โมโดดเด่นก็คือเขายังสามารถทำประตูหรือสร้างโอกาสได้แม้จะไม่ใช่วันที่ดีที่สุดของเขาผมคิดว่าและมันก็เป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับปีกที่จะไม่สามารถเล่นได้อย่างสร้างสรรค์ตลอดทุกเกมหรือเล่นได้เหมือนที่เขาเล่นในเกมกับแอตเลติโกมาดริดแต่ถึงแม้เขาจะไม่ได้เล่นในระดับนั้นทุกนัดซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาก็ยังยิงได้และยังแอสซิสต์ได้และผมคิดว่านี่คือเหตุผลที่แฟนบอลรักเขามากและทำไมเขาถึงได้รับความเคารพและยกย่องมากมาย เพราะนักเตะจำนวนมากสามารถเล่นดีได้เมื่อทีมเล่นดีหรือเมื่อพวกเขาอยู่ในฟอร์มที่ดีแต่มีไม่กี่คนที่จะสามารถทำสิ่งพิเศษได้ในวันที่ตัวเองไม่อยู่ในฟอร์มและนั่นคือสิ่งที่เขาทำได้และนั่นแหละที่ทำให้เขาพิเศษแต่แน่นอนว่าผมก็อยากเห็นเขาเล่นเหมือนในเกมกับแอตเลติโกเขามีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากและนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆในเกมกับนิวคาสเซิลเกมค่อนข้างหยุดบ่อยบอลไม่ได้อยู่ในการเล่นนานเลยทำให้มันยากสำหรับนักเตะทุกคนที่จะโชว์ฟอร์มพิเศษได้แต่ในเกมล่าสุดเราเล่นบอลไปหาเขาบ่อยมากเขามีส่วนร่วมเยอะมากสัมผัสบอลหลายครั้งฟลอเรียนก็จ่ายบอลให้เขาได้หลายครั้งมันเป็นอะไรที่น่าดูมาก แต่แม้ในวันที่เราไม่ได้เห็นเขาเล่นแบบนั้นเขาก็ยังสามารถยิงประตูได้อยู่ดีและนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะส่งอเล็กซานเดอร์ อิซัคและอูโก้ เอกิติเก้ลงเล่นคู่กันในแดนหน้าแน่นอนว่าผมพิจารณาอยู่แล้วครับเพราะคุณต้องพิจารณาหลายๆทางเลือกอยู่เสมอและมันก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มของพวกเขาด้วยถ้าทั้งสองคนอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของพวกเขาแน่นอนว่าผมก็จะยิ่งพิจารณามากขึ้นที่จะส่งพวกเขาลงเล่นร่วมกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรามีโครงสร้างทีมที่ชัดเจนซึ่งโดยหลักแล้วเราเล่นในระบบ 4-3-3 โดยมี 3 มิดฟิลด์แต่ก็มีหลายครั้งเหมือนกันในช่วงท้ายเกมที่เราส่งกองหน้า 2 คนลงเล่นพร้อมกัน อูโก้ก็สามารถเล่นทางฝั่งซ้ายได้ด้วย ซึ่งแตกต่างจากโคดี้กักโปหรือลิโอเอ็นกูโมฮาและนั่นคือข้อดีของทีมเราที่มีตัวเลือกหลากหลาย แต่ก่อนอื่นเลยทุกคนต้องฟิตพร้อมใช้งานก่อน ถึงจะสามารถมีทางเลือกเหล่านี้ได้ ถ้าบางคนไม่ฟิต เราก็อาจจะต้องใช้ทั้งสองคนในระบบ 4-4-2 ทุกอย่างขึ้นอยู่กับฟอร์มของพวกเขาและจำนวนผู้เล่นที่เรามีให้เลือกใช้ ตอนนี้นักเตะทุกคนฟิตหมด และผมคิดว่าผมน่าจะเลือกจากนักเตะได้ประมาณ 21 คน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไม่ได้มากจนเกินไป เกี่ยวกับการที่ลิเวอร์พูลมักเสียประตูหลังจากขึ้นนำเห็นเป็นรูปแบบหรือแนวโน้มอะไรหรือไม่ในฤดูกาลนี้ เราลงเล่นไปแค่ 5 เกมเท่านั้น เพราะงั้นมันยังเร็วเกินไปที่จะมองเห็นอะไรเป็นรูปแบบระยะยาวได้ แต่ก็ใช่เราเสียประตูหลังจากขึ้นนำ2-0 ถึง 2 ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งก็แตกต่างกันมาก ถ้าดูจากลักษณะของประตูที่เสีย ในเกมกับบอร์นมัธเราอาจจะเปิดพื้นที่มากเกินไป เราขาดไรอันกราเฟนแบกในตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงนั้นทำให้พวกเขาสามารถสวนกลับและบุกเข้ามาถึงเขตโทษเราได้ง่าย แล้วก็ยิงได้ 2 ประตูจากจังหวะโต้กลับ แต่กับแอตเลติโกผมไม่คิดว่าเป็นแบบนั้น ไม่ใช่ 2 ประตูจากจังหวะโต้กลับแบบตรงๆ แต่เป็นจากจังหวะเปลี่ยนเกมหรือ transition มากกว่า เพราะงั้นคุณก็เปรียบเทียบกันไม่ได้ตรงๆ แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยที่เรานำ2-0 แล้วกลับมาโดนตีเสมอ 2 ครั้ง นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไขแน่นอน เหมือนกับหลายๆอย่างที่เรายังต้องพัฒนาอีก แต่สิ่งที่เป็นบวกก็คือว่าเมื่อเรารู้สึกถึงความเร่งด่วนอีกครั้ง เราก็ยังสามารถกลับมายิงประตูได้ ซึ่งก็ดีในแง่นั้น แต่เรื่องแบบนี้นำ2-0 และปล่อยให้คู่แข่งกลับมาได้ เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะมันจะทำให้คุณหมดแรงทั้งทางร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะช่วงท้ายฤดูกาล ถ้าคุณต้องไล่ปิดเกมแบบเต็มที่ทุกนัด มันจะส่งผลระยะยาวแน่นอน เพราะงั้นนี่ไม่ใช่แนวทางที่ดีเลยหากเกิดขึ้นบ่อยๆ แต่ถ้าจำเป็นต้องกลับมาคุมเกม เราก็ต้องมั่นใจว่ายังทำได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ